ครับ
คนในฟิวเลย
เฮ้ยไม่ไม่หู
นี่ครับ
ทำอะไรครับ
เอาเอาไว้แล้ว
เดี๋ยวเราจะทำกาแฟให้รับประทานกันนะครับผม
ชุดนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
โอ้ย
โอ้โหอะไรนะเกิดอะไรขึ้นดูไม่ทัน ชุดชุดชุดชงกาแฟได้มาเท่าไหร่ครับ
ร้อยเก้าเก้า ไม่เอาดิไม่ทำราคาที่เมียรู้ ไม่ต้องทำเมียเขาได้อีกนะ
ประมูลที่เรนโดบาทหนึ่งไงเริ่มต้นที่บาทหนึ่ง นี
นี่
่ อ่ะ
ไว้
ล้นเหรอ
เขาเรียกว่าฝาล้นของจริง
ให้มาชมให้ให้มาชมชายา เมาชิบหาย
เป็นไปไม่ได้ที่ว่ากินไม่หมดอ่ะ <laughs> เอาวานประเมินมานะ บอกว่า
ไม่พอ
ไม่พอ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านนอกครับ แอบมองหมอกนิดนึง
เมื่อไหร่จะได้กินกาแฟวะเนี่ยยกเอายกเอา เอา เอาแก๊สมาไหมครับ
<laughs> มีแต่เตามีแต่เตา
เออมีแต่เตา เออกลัวจะนั่นนั่นนั่นเอาขาลงได้ดิตีนมันน่ะ
มันเป็นมุกในคลิป พี่ผี
<laughs>
เออ
แล้วมีแก๊สไหม
แก๊สทิพย์
ทุกคนจะต้องถามว่า มึงจะกินยังไง
อืม ไม่มีแก๊ส
ใช่ไหม
ครับตอนนี้กำลัง
เราวูบเลยอ่ะวูบ
กำลังดริฟกาแฟอยู่นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงมันใช้ได้ไม่ได้
เดี๋ยวก็รู้
อ่าเดี๋ยวก็รู้อ่าเดี๋ยวก็รู้
แต่ตอนเนี้ย
บาริสต้า ไอ้นี่ทำอะไรเนี่ยอะอเมริกาอะไรนะ อเมริกาโน่เหรอ โอ้โห
ฝาล้นฝาล้น เข้าคอนเซปต์เขา
คนในฟิวเลย
เฮ้ยไม่ไม่หู <laughs> โว้ย
เฮ้ยอยู่บ้านไม่เคยไหมดีวะ
ไม่ได้ถ่ายด้วยตะกี้เนี่ย
ไม่เบาๆดิ
ตะกี้เล่นเล่นเล่นมุก้
โอ ยคุยกันมาเมื่อวานบอกว่าเปิดไฟเบา
ไม่ โอ้ ว่าไฟมันขึ้นมาอะไรข้างบนวะ ไม่ไหวแล้ว
ได้ไหมคลิปเมื่อกี้นะ
เอาละครับตอนนี้จะเป็นการ เทกาแฟที่ดริฟนะครับ โอ้โห แล้วแล้วที่จับทำเป็นอะไรไม่ไหม้ไงนะครับ
ดู อี พี ต่อไปครับผม
ครับตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ นี่ครับ ผู้รอดอยู่สองคนนะครับ ชาร์ปของวิลาริโดนะครับ ใช้ได้ครับกันกันน้ำดี ตกหนักนะครับ
ผมอย่างแรงนะตรงนี้
หนักถือว่าหนักเลยครับ กลับแล้วครับตอนนี้กำลังเดินทางออกจาก อ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ทะเลหมอก ภาพอาจจะสั่นเลยนะครับ โอเคครับทริปนี้ก็เต็มไปด้วย ความสนุกสนานเรื่องฮาๆนะครับดูครับบรรยากาศ กางเต็นท์หน้าฝนนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ